หนึ่งเทคนิคที่ลูกค้ายอมจ่ายแพง ตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องดัมราคากันอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องตลาด การตัดราคา ยิ่งขายถูกแล้วทำไมยังขายไม่ได้ ขายถูกขนาดนี้กำไรจะเหลือไหมป๊อปบอกเลยว่าคุณต้องเล่นตลาดบนแล้วค่ะ คุณต้องเล่นตลาดที่ลูกค้ามีกำลังซื้อ และคุณรู้ไหมว่าทำไมลูกค้าถึงยอมจ่ายแพง เพราะว่าบริการหลังการขายของคุณพรีเมียมหรือเปล่า สินค้าของคุณมันพรีเมียมไหม ถ้ามันยังแข่งกับตลาดไม่ได้ คุณอาจจะต้องไปเล่นเรื่องบริการหลังการขายไหมอ่าหรือว่าการดูแลลูกค้ายังไง เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ลูกค้าจะตัดสินใจง่ายมาก ถ้าบริการหลังการขายของคุณมันประทับใจเขา มันดูเป็นกันเอง มันช่วยเหลือเขา มันช่วยเขาแก้ปัญหาต่างๆ ได้ แค่นี้ค่ะ ลูกค้าจะยอมจ่ายให้แพง คุณลองกลับไปดู Apple ก็ได้ ทุกครั้งที่ Apple ขึ้นราคาสินค้า แต่ก็ยังมีคนไปต่อคิวจองสินค้ากันเป็นเดือนๆจริงไหมคะ เพราะว่าอะไร คุณลองกลับไปดูสิ หลังการขายของเขาสามารถใช้ฟรีได้ สิบสี่ วัน ถ้าไม่พอใจคุณเอาไปคืนเขาได้นะ Apple น่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ลูกค้ายอมจ่าย และนวัตกรรมหรือว่าความใหม่ไอเดียใหม่อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าของเรายังไม่ได้มีอะไรใหม่ คุณก็ไปเน้นเรื่องการบริการหลังการขายก็ได้ แค่นี้ลูกค้าก็จะยอมจ่ายและซื้อใจลูกค้าให้ได้ค่ะ ที่เหลือคือ กลับไปดูว่าตัวคุณเองต้องไปพัฒนาตรงไหน และถ้าไม่อยากแข่งราคาบนตลาดล่าง คุณก็เล่นตลาดบนที่มันพรีเมียมขึ้น และซื้อใจลูกค้าของคุณให้ได้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย